Your your yours ใช้ต่างกันยังไง ไปพบคำตอบในคลิปนี้กันเลยค่ะ Your your U apostrophe R E ค่ะ apostrophe R E นะคะ มีได้ สอง กรณีด้วยกันค่ะ คือ apostrophe R A R E หรือ apostrophe W E R E นั่นเองค่ะ ก็คือ were ดังนั้น apostrophe R E นะคะ ย่อมาจาก you are หรือ you were นั่นเองค่ะ your ที่นี่นะคะ ใช้หลายกรณีด้วยกันค่ะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ กรณีแรก กรณีแรกนะคะ your ตามด้วย adjective ค่ะ อย่างเช่นนะคะ Wow, you are so cute. You are so cute. ก็คือ ว้าว คุณน่ารักมากเลย Wow, I love you. Wow. หรือว่าอย่างเช่น อืม you are right. You are right ก็คือ you are right อืม คุณถูกแล้วแหละ อืม เหมือนที่คุณพูดแหละ ก็คือ your ตามด้วย adjective นะคะ คือ adjective จะมาขยายประธานก็คือ you are นั่นเองค่ะ your นี่คือกรณีแรกค่ะ ไปดูกรณีต่อมา your your ที่ผ่านมานะคะ เป็น your apostrophe re ค่ะ และ your คำนี้นะคะ เป็น your ที่อ่านออกเสียงเหมือนกันเด๊ะๆเลยค่ะ แต่ว่าเขียนต่างกันค่ะ คำนี้นะคะจะเขียนว่า y o u r y o u r your คำนี้นะคะ แปลว่าของคุณนั่นเองค่ะ โดย your คำนี้นะคะ จะตามด้วยคำนามค่ะ อย่างเช่นนะคะ This is your glasses. This is your glasses. นี่ใช่แว่นตาของคุณไหม No, it's my glasses. <laughs> ก็คือ your คำนี้นะคะ จะตามด้วยคำนามค่ะ ต่อมาค่ะ yours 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 คำนี้นะคะ จะเขียนหรือสะกดเหมือนกับคำที่ผ่านมาเลยค่ะ แต่ว่าเติม s เข้าข้างหลังค่ะ คำนี้นะคะมีความหมายว่าของคุณเหมือนกันค่ะ โดยสะกดว่า y o u r s y o U R S ก็คือ yours ตัวอย่างนะคะ Is yours. This is yours. ก็คือนี่ใช่แว่นตาของคุณไหม เหมือนกันนะคะ โดยจะมีหลักการจำง่ายๆค่ะ your ตามด้วยคำนาม yours ไม่มีคำนาม แต่แปลว่าของคุณเหมือนกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความแตกต่างระหว่าง your u apostrophe r your y o u r yours y o u r s. See you again. Goodbye.